ได้ครับ ก็มี
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ เฮ้ยเชนนายเองเหรอ
ไม่เชนกินข้าวอ่ะ
เมื่อไหร่พวกกูจะได้ไปกินอาหารดีๆบ้างวะ
ช่วยไม่ได้ว่ะก็เงินเดือนยังไม่ออกนี่นะเดี๋ยวรอเงินเดือนออกอ่ะเดี๋ยวกูพามึงไปกินนี่แล้วกัน เออเชน แล้วมึงมีความฝันอะไรหรือเปล่าวะ
ความฝันของกูเหรอ กูอยาก ไปทำธุรกิจในเมืองว่ะ
เออดีดีดี กูสนับสนุนมึงเต็มที่เลยนะเว้ย
ถ้ากูรวยแล้วอ่ะ กูไม่ลืมมึงแน่นอนเพื่อน
จริงนะ
เออ
สัญญานะเว้ย
เฮ้ย